เล่าสู่กันฟังโดย Kong Bongตื้นครับท่าน ก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามและก็ช่วยแชร์ต่อๆด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป ตำนานเรื่องเมืองลับแลครับท่าน เมืองลับแลเนี่ยปัจจุบันก็คืออำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับซึ่งสันนิษฐานว่าเมืองลับแลนั้น เดิมเคยเป็นเมืองใหญ่เป็นชุมชนใหญ่ของชาวขอมชาวละวะ ในยุคโน้นก็คงเจริญรุ่งเรืองมากแล้วครับมีมาตั้งแต่สมัยกรุงสุโขทัยนู้น ครั้นพออาณาจักรขอมล่มสลายลง ไทยก็จึงได้เข้าครอบครองในเวลาต่อมาแล้วครับ จากหลักฐานหลายอย่างประกอบกันก็ทำให้รู้ว่าเมืองลับแลนั้นเคยเจริญรุ่งเรืองจนถึงขีดสุดมาแล้ว เพราะมีการขุดพบกลองมโหระทึก ตลอดจนพระพุทธรูปพระสำริดต่างๆและก็ยังมีเนื้อหาในศิลาจารึกโบราณสมัยกรุงสุโขทัย มีบางตอนกล่าวถึงการสถาปนาพระบรมธาตุโดยท่านพระยาลิไทยครับ จึงเป็นนั้นว่าเมืองลับแลนั้นเป็นเมืองเก่าแก่โบราณจริง แต่สมัยก่อนโน้นเมืองยังไม่เจริญเหมือนปัจจุบัน อำเภอลับแลเมืองลับแลนั้นเป็นแค่เมืองไม่ใหญ่มากเพราะมันล่มสลาย แล้วก็มีถนนเล็กๆวกไปวนมาอ้อมป่าวกขึ้นเขาลงเขา วนเวียนจนทำให้ผู้ที่ไม่เคยไปเกิดการหลงทาง ไปไม่ถูกกันก็จึงได้ตั้งชื่อว่าเป็นเมืองลับแล คำว่าลับแลก็แปลว่าเมืองที่มองไม่เห็นละขอรับท่าน ตำนานเรื่องนี้เล่าขานกันต่อๆมาว่า สมัยโน้นมีชายหนุ่มอยู่คนหนึ่งเป็นคนจากเมืองทุ่งยั้ง เขาได้เดินทางเข้าป่าไปหาของป่าในป่าลึกแห่งนั้น และเมื่อเขาเดินลึกเข้าไปลึกเข้าไปเรื่อยๆ จนได้บังเอิญไปพบกับกลุ่มผู้หญิงสาวหลายคนครับ พวกเขาพากันเดินจับกลุ่มกันออกมาจากป่าลึกไม่รู้มาจากไหน ชายหนุ่มแห่งเมืองทุ่งยั้งเห็นเข้าเขาจึงได้แอบหลบซ่อนตัวแอบดูพฤติกรรมพฤติการว่ากลุ่มหญิงสาวเหล่านั้นเข้ามาจากไหนและกำลังจะไปไหนไปทำอะไร เขาแอบซุ่มดูอยู่เงียบๆครั้นพอพวกหญิงสาวเดินมาถึงชายป่าทุกคนก็ได้เอาใบไม้ที่พวกเขาติดตัวมาคนละใบคนละใบนั้น ไปหาที่ซ่อนซ่อนไว้ตามที่ต่างๆของป่า เสร็จแล้วจากนั้นพวกเขาก็ได้พากันเดินออกจากป่า ซึ่งสันนิษฐานว่าพวกเขาคงจะเข้าไปในเมืองอุตรดิตถ์นั่นแหละครับ ด้วยความสงสัยครับชายหนุ่มจากเมืองทุ่งยั้งก็จึงได้ย่องไปหยิบเอาใบไม้ที่สาวๆเหล่านั้นซ่อนไว้มาใบหนึ่ง จากนั้นชายหนุ่มก็ได้ปีนขึ้นไปหลบซุ่มอยู่บนยอดไม้ เขารอแล้วรออีกรออยู่จนบ่ายอยากจะรู้ว่าเขาจะกลับมาไหม ต่อมานางทั้งหลายก็ได้กลับมาจริงครับมาในช่วงบ่ายแก่ๆแล้ว และพวกเขาเหล่านั้นก็ได้แยกย้ายกันไปหาใบไม้ที่ตนเองซ่อนไว้ ครั้นพอได้แล้วต่างก็พากันเดินหายวับเข้าไปในป่า หายไปอย่างน่าอัศจรรย์ใจยิ่งนักล่ะครับแต่ก็ยังคงเหลือสาวงามอยู่นางหนึ่ง ที่เธอหาใบไม้ที่เธอซ่อนไว้ไม่พบไม่เจอ เธอตกใจมากครับเธอพยายามหาหาเท่าไหร่เท่าไหร่ก็หาไม่เจอครับ สุดท้ายเธอก็นั่งลงร้องห่มร้องไห้อย่างน่าเวทนายิ่งนัก ชายหนุ่มจากเมืองทุ่งยั้งที่แอบดูพฤติกรรมอยู่บนต้นไม้อดสงสารไม่ได้ก็จึงได้ลงจากต้นไม้มาแล้วก็มาปรากฏกายต่อหน้าสาวงามนางนั้นพร้อมกับบอกเธอว่า ใบไม้ที่เธอหาไม่เจอนั้นน่ะ มันเป็นเพราะเขาเองเขานี่แหละเป็นผู้ขโมยหยิบมา แล้วจากนั้นหนุ่มก็ได้คืนใบไม้ให้นางไป แต่ก็มีข้อแม้ว่า เขาจะขอติดตามเข้าไปดูที่บ้านของนางที่อยู่ของนางว่ามันอยู่ที่ไหน สาวงามนางนั้นจำยอมครับ เธอพาชายหนุ่มเดินทางเข้าสู่เมืองลับแลบ้านของเธอครับ ครั้นเมื่อเดินทางไปถึงยังหมู่บ้านเมืองลับแลแล้วชายหนุ่มแห่งเมืองทุ่งยัง ก็อดแปลกใจไม่ได้อีกว่า เอ๊ะไอ้ทำไมเมืองนี้หมู่บ้านนี้มันจึงไม่เห็นมีผู้ชายเลย เมืองทั้งเมืองใหญ่มีแต่ผู้หญิงกับเด็กทั้งหมดเลยคนแก่ก็ผู้หญิงเด็กก็ผู้หญิง หญิงสาวก็จึงได้บอกกับชายหนุ่มจากเมืองทุ่งยั้งว่า อันชาวเมืองของนางนั้นน่ะล้วนเป็นคนที่มีศีลมีธรรม ถือวาจาสัตย์เป็นหลักใหญ่ โดยหากใครประพฤติผิดก็ต้องออกจากหมู่บ้านไป แล้วพวกผู้ชายส่วนมากก็มักจะไม่ค่อยรักษาวาจาสัตย์เท่าไหร่นัก ก็จึงมีอันต้องออกจากหมู่บ้านแล้วก็หายไปเลยกลับมาไม่ได้ จากนั้นเธอก็ได้พาชายหนุ่มไปพบกับแม่ของเธอ และคนทั้งคู่ก็เกิดชอบพอรักใคร่กัน ในที่สุดชายหนุ่มก็ขออยู่ด้วยขอเป็นลูกเขย <laughs> ผู้เป็นแม่ของหญิงสาวก็ไม่ได้ขัดข้องแต่ก็มีข้อแม้อยู่นะครับว่า ชายหนุ่มจะต้องอยู่ในศีลในธรรมไม่พูดเท็จไม่พูดปลดไม่โกหกไม่หลอกลวง ชายหนุ่มจากทุ่งยั้งก็ตกปากรับคำ ในที่สุดคนทั้งคู่ก็ได้อยู่กินเป็นสามีภรรยากันตลอดมา จนต่อมาก็ได้มีลูกน้อยด้วยกันหนึ่งคน พวกเขาและเธอก็อยู่กินกันอย่างมีความสุขมาเรื่อยมาตลอดมา จนมีอยู่วันหนึ่งขณะที่ภรรยาหรือเมียของเขาไม่อยู่บ้านครับ ชายหนุ่มผู้เป็นผัวหรือเป็นพ่อของเด็กก็ต้องทำหน้าที่เลี้ยงลูกตามลำพังที่บ้าน ไอ้ตอนลูกหลับก็ไม่มีอะไรครับทุกอย่างมันก็เป็นปกติ แต่ต่อมาพอลูกน้อยเกิดตื่นขึ้นมาแกก็ร้องไห้งอแงหาแม่ไม่หยุด ผู้เป็นพ่อก็จึงได้เอ่ยคำโกหกเพื่อหลอกลูกน้อยให้หยุดร้องว่า ไม่ต้องร้องแล้วแม่มาแล้วแม่มาแล้วนะหยุดร้องแม่มาแล้วแม่มาแล้ว ขณะที่ชายหนุ่มแห่งเมืองทุ่งยังพูดนั้นบังเอิญครับแม่ยายของเขาได้ยินว่าลูกเขยของเขาเนี่ยโกหก เขาก็โกรธมากแต่แม่ยายก็ไม่ได้ทักท้วงอะไรหรอกครับครั้นเมื่อลูกสาวของเธอกลับมายังบ้านแม่ยายเขาจึงได้เล่าเรื่องที่ลูกเขยพูดโกหกกับลูกน้อย หญิงสาวผู้เป็นเมียของชายหนุ่มเมื่อรู้เรื่องเข้าเขาก็เสียใจมากครับที่สามีไม่รักษาวาจาสัตย์เหมือนที่เคยให้ไว้ นางก็จึงได้ให้สามีต้องออกจากหมู่บ้านไปเสีย จากนั้นนางก็ได้จัดข้าวของใส่ย่ามให้สามีพร้อมกับเสบียงอาหารในการที่จะเดินทางและนางก็ไม่ลืมที่จะขุดเอาหัวขมิ้นใส่ลงไปในย่ามของสามีเป็นจำนวนมากโขทีเดียว จากนั้นนางก็พาสามีเดินออกไปยังชายป่าแล้วก็ส่งสามีออกไปโดยนางเป็นคนชี้ทางให้ออกไปทางไหนทางไหน ทั้งคู่ต่างก็ร้องห่มร้องไห้ล่ำลากันไป ชายหนุ่มก็จึงจำเป็นต้องสะพายย่ามที่ภรรยาให้มาเดินทางออกจากป่ามุ่งกลับไปยังทุ่งยั้งบ้านเกิดของตน ระหว่างทางที่เดินออกจากป่านั้นนะป่ามันลึกมันใหญ่มากเดินไกล ชายหนุ่มมีความรู้สึกว่าย่ามที่บรรจุหัวขมิ้นนั้น มันเริ่มจะหนักขึ้นหนักขึ้นทุกทีเขาก็จึงได้หยุดแล้วก็เปิดย่ามหยิบเอาหัวขมิ้นที่ภรรยาหรือเมียให้มาทิ้งออกไปเกือบจะหมดทีเดียวเพราะเขาบอกว่ามันหนัก แล้วหนทางที่จะไปถึงบ้านเขานะมันอีกไกล อีกไกลโขทีเดียว ครั้นพอชายหนุ่มเดินทางไปจนถึงหมู่บ้านที่เขาจากมา บรรดาพ่อแม่พี่น้องญาติมิตรต่างๆก็ดีอกดีใจกันต่างก็แห่กันมาทักทายไต่ถามว่าเขาหายไปไหนมาเป็นปีๆชายหนุ่มก็เลยเล่าเรื่องราวที่ประสบมาให้ญาติญาติฟังอย่างละเอียดนะครับรวมทั้งเรื่องของขมิ้นที่ภรรยาใส่ถุงย่ามให้มา แต่เขาก็ทิ้งไปเกือบหมดคงเหลือติดอยู่ในย่ามเพียงแง่งเดียว ว่าแล้วเขาก็เปิดย่ามหยิบเอาขมิ้นที่เหลือออกมาปรากฏว่าขมิ้นนั้นนะครับ ขมิ้นมันกลายเป็นทองคำแท่งครับ ชายหนุ่มแปลกใจยิ่งนัก เขาเสียดายมากครับเสียดายที่เขาทิ้งขมิ้นไปในป่าเกือบหมดครับ เสียดายอย่างยิ่งเขาก็รีบจัดข้าวของเดินทางกลับไปเพื่อหาขมิ้นที่เขาทิ้งไว้ในป่า แต่ขมิ้นเหล่านั้น มันก็ได้งอกเป็นต้นไปหมดซะแล้ว แต่เขาไม่ละครับ ไม่ละความพยายาม ชายหนุ่มก็ยังขุดลงไปยังโคนยังรากขมิ้นด้วยหวังว่าจะได้พบกับหัวขมิ้นทองคำ แต่ แต่มันก็เป็นเพียงหัวขมิ้นธรรมดาธรรมดา ชายหนุ่มพยายามหาทางที่จะกลับเข้าไปหาภรรยาที่เมืองลับแล แต่ไปยังไงก็ไปไม่ถูกวนอยู่ที่เก่าไปไม่ถูกหลงทางวกไปเวียนมาอยู่ที่เดิม จนในที่สุดชายหนุ่มก็จำเป็นต้องละความพยายามทิ้ง เดินทางกลับไปสู่เมืองทุ่งยั้งจังหวัดอุตรดิตถ์ด้วยความเสียดายที่ทำอะไรไม่ได้เลยล่ะครับ ครับเมืองลับแลกับเรื่องเล่าจากตำนานคนเก่าก่อน ก็เป็นอันว่าอวสานลงเพียงเท่านี้นะครับท่านสวัสดี อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะขอรับเนี่ยกดตรงเนี้ยนิ้วมือผมชี้ยิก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 อยู่เนี่ยขอบคุณครับ